สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่นะคะ วันนี้นะคะ แพรจะพาทุกคนนะคะ มาทำซาลาเปานุ่มๆนะคะซาลาเปาหมูสับนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรา ไปตามดูนะคะว่าวันนี้แพรจะทำซาลาเปาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกับแพรนะคะ ไปค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำสปันยีสต์ก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้คือแป้งนะคะ แป้ง375กรัมนะคะ แป้งที่แนะนำก็จะเป็นแป้งเค้กแล้วก็แป้งทำซาลาเปานะคะ ของอย่างของแพรวันนี้นะคะ แพรใช้แป้งตาพัดโบกนะคะ แป้ง เนื้อซาลาเปาก็จะออกมานุ่มนะคะ ละเอียดนะคะ ส่วนใครสะดวกที่จะไปร่อนก็ร่อนนะคะ ใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องร่อนนะคะ นี่นะคะ375กรัมค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ทุกคน น้ำตาลทรายก็แล้วแต่ความชอบหวานแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อย่างวันนี้แพรเอา2ช้อนนะคะ ปกติก็คือ1ช้อนนะคะ แต่วันนี้แพรจะทำหมั่นโถแพรก็เลยเอาเป็น2ช้อนนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ ทุกคน น้ำเปล่า200 ml นะคะ แล้วก็มียีสต์อีก1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ทุกคน ก็เทแป้งลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยยีสต์นะคะ ทุกคน แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลุมนะคะ น้ำก็ค่อยเทนะคะ ทุกคน อย่าเททีเดียวนะคะ เดี๋ยวมันจะแฉะนะ สูตรนี้นะคะ แพรทำกินมาหลายรอบแล้วนะคะ ทุกคน จริงๆมันก็มีหลายสูตรนะคะ แต่แพรว่าสูตรนี้คือลงตัวที่สุดแล้วค่ะ นุ่ม แล้วก็อร่อย ก็คือแป้งก็คือจะนุ่มนานนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พออย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้มือได้เลยค่ะทุกคน ค่ะ เราก็จะนวดให้มันเข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็มานวดที่โต๊ะเลยนะคะทุกคน มันจะได้นวดง่ายนะ นี่นะคะทุกคน เราก็จะนวดไปสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เอาแบบให้แป้งเนียนสักหน่อยนะคะทุกคน มันจะติดมือนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวพอนวดไปแป้งเข้าที่เดี๋ยวมันก็อันนี้เองนะคะ เราจะเก็บอันนี้ก่อนนะคะเศษแป้งเยอะเลย เราจะนวดไปจนกว่าพวกแป้งนี่จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันก็จะไม่ค่อยแตก เราจะนวดไปเรื่อยๆนะคะ เรานวดมาสักพักแล้วนะคะทุกคนแป้งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเริ่มเนียนแล้วนะเนี่ย ก็จะนวดต่อก็นวดประมาณ 5-10 นาทีนะคะทุกคน นี่นะคะแป้งก็จะขาวนะคะทุกคน แล้วก็เนียนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเข้าชอบเข้ามา พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะพอแล้วค่ะทุกคน ก็จะทำเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จะพักแป้งไว้นะคะ ประมาณ40นาทีนะคะทุกคน ให้ยีสต์ทำงานนะคะ แป้งมันขึ้นเป็น2เท่านะคะ เราจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะทุกคน นี่ เรามาดูกันนะคะพอครบเวลาแล้วนะคะ ก็สัก30-40 นาทีแหละค่ะทุกคน ก็ไว้ประมาณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่แป้งเราทิ้งไว้40นาทีก็จะเริ่มพองอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ผสม นี่คือแป้งปอนด์นะคะอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะไปผสมกับสปันยีสต์นะคะก็จะมีแป้งนะคะทุกคน แล้วก็มีเกลือแป้ง150กรัมนะคะทุกคนแล้วก็มีเกลือ1ช้อนชา ผงฟูนะคะ2ช้อนชานะคะ แล้วก็มีน้ำตาล3ช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลนี่แล้วแต่นะคะจะใช้เป็นทรายแดงหรือว่าทรายขาวก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะผสมกันนะคะ ก็ค่อยผสมนะคะ เราก็ค่อยๆเทน้ำใส่นะคะ นี่นะคะ นี่แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะทุกคน น้ำมัน2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันนี่ขอเป็นน้ำมัน ไม่ใช่น้ำมันปาล์มนะคะทุกคน เป็นน้ำมันองุ่นใช้ได้ น้ำมันรำข้าวใช้ได้ น้ำมันมะกอกอะไรก็ใช้ได้นะคะ เว้นอย่างเดียวนะคะ คือไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ เราก็จะคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เราล้างมือแล้วนะคะ นวดได้อย่างนี้นะคะ เราจะมาผสมกับตัวนี้นะคะ เราจะนวดผสมกันเลยนะคะทุกคน มันเข้ากันเลยนะ เดี๋ยวแพรผสมจากตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเริ่มเหนียวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามานวดที่โต๊ะกันนะ ผสมสองอย่างให้เข้ากันเลย โอเค แล้วต้องนวดขนาดไหนใช่ไหมคะ นวดกันให้ผสมให้เข้ากันจนเนียนนะคะทุกคน แล้วก็พอเนียนก็เราก็แบ่งนะคะ เดี๋ยวเราแพรจะนวดตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เอาให้แป้งมันเนียนนะคะ พอเนียนเข้ากันแล้วก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดอีกต่ออีกหน่อยนึงนะคะทุกคน เพื่อให้เนื้อมันเนียนเข้ากันนะ ส่วนสูตรหรือว่ารายละเอียดอะไรเดี๋ยวแพรก็จะลงมาให้ตรงใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวนวดต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้แล้ว เริ่มเนียนแล้วนะคะ ก็จะนุ่มๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะตอนนี้ได้แล้วนะคะทุกคน พอได้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งแป้งนะคะทุกคน ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เอาขนาดแล้วแต่ ความพอใจของทุกคนนะคะว่าเราจะทำซาลาเปาขนาดไหนนะคะ และสมมุติว่าจะทำขายใช่ไหมคะ ถ้าทำขายก็ให้ชั่งเลยนะคะว่าจะเอา ลูกละกี่กรัมนะคะทุกคนแต่อันนี้เราทำกินนะคะเราก็ กะเอานะคะ เอาลูกใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไร ขอโทษค่ะ จะแบ่งแป้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบ่งเสร็จนะคะ แล้วก็ มาทำเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ นี่นะคะ มีอะไรดำๆ นี่นะคะให้กลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะคะทุกคน แล้วก็จะทำให้หมดทุกลูกเลยนะคะทุกคน ทำให้หมดเลยนะ จริงๆถ้าเรามา แบ่งกรัมแบบใส่ตาชั่งนะคะลูกทุกลูกก็จะเท่ากันนะคะทุกคน อันนี้บางลูกก็ใหญ่มากเลย ใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะคะ นี่รู้สึกว่าใหญ่ไปนะคะเราก็แบ่งออกมาหน่อย อันนี้เป็นไส้หมูสับนะคะทุกคนนี่นะคะแพรได้เตรียมไว้แล้วนะคะส่วนวัตถุดิบที่ผสมสูตรนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวแพรจะลงไว้ใต้คลิปนะคะทุกคนไปหาดูได้นะ นี่นะคะหลังจากได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอาซาลาเปาเราต้องหงายขึ้นนะคะที่เราคว่ำนะคะ จะเอาด้านนี้มารีดนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะรีดนะคะพยายามรีดให้เป็นแผ่นกลมๆนะคะ แล้วก็ให้ขอบบางๆหน่อยนะคะทุกคนเวลาเราจีบมันจะได้จีบง่ายเนาะ นี่นะคะประมาณนี้นะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะแล้วก็ใส่มืออย่างนี้นะคะ ส่วนไส้ก็เอาแล้วแต่นะคะว่าจะเอาเท่าไหร่นะคะใครชอบไส้เยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จีบนะคะมือข้างนึงข้างนิ้วนี้ตุ้มไว้อย่างนี้นะคะ ก็ดันไปเรื่อยๆนะคะ ดันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ดันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บิดหมุนเกลียวอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่สวยหน่อยนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะทุกคนแต่ก็พอได้อยู่นะคะนี่นะคะแล้วก็ใส่กระดาษนะคะกระดาษอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงหัวมันนิดนึง แล้วก็พอได้รูปอย่างนี้นะคะเราก็ไปวางไปพักแป้งนะคะ นี่นะคะอันนี้แพรทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพอได้มันเริ่ม เขาเรียกว่ายีสต์มันทำงานได้พองเต็มที่เลยเราจะพักแป้งนะคะให้ยีสต์มันทำงานนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นนึ่งนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวแพรก็จะทำต่อตรงนี้นะคะ ส่วนไม้รีดนี่ก็แล้วแต่นะคะก็ ใครมีไม้ก็ใช้ไม้นะคะแต่แพรว่าถนัดแบบนี้แล้วนะคะแต่แพรก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาไส้นะคะ ส่วนเรื่องความสวยของจีบซาลาเปาก็ต้องไปฝึกนะคะแพรเองก็ยังจีบไม่ค่อยสวยนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะทุกคน ก็อาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไร ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ แพรทำจนเสร็จแล้วนะ ไส้ เต็มที่เลยนะคะทุกคน เราก็วางหน่อยนะคะ ตบๆมันหน่อยนะ เราก็ต้องพัฒนานะคะ เรื่องจีบนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค่อยๆฝึกไปนะ เดี๋ยวมันก็เริ่มสวยนะ เดี๋ยวไปดูของแพรที่แพรทำไว้นะ ทุกคนดูซิสวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ แล้วเราก็รอให้มันแป้งมันขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปนึ่งนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้น้ำมันเดือดนะคะ เวลาน้ำเดือดเราก็จะได้นึ่งเลยนะ ตอนนี้นะคะ เราตั้งแก๊สแล้วนะคะ เราเอาน้ำมันตั้งแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ รอสักพักนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าเรารอช่วงระหว่างรอให้ขนมปังมันขึ้นนะคะ ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ที่ซาลาเปาที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะเอาซาลาเปานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกคน เราตั้งเลยนะ ตั้งนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยปรับนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนึ่งอย่างนี้นะคะ ใส่ซึ้งแล้วก็นึ่งไปเลยนะคะ นึ่ง 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็เร่งไฟเลยนะคะ จับเวลานี้นะคะ 5-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ครบ10 นาทีแล้วนะคะระวังนะคะ อย่าให้ไอน้ำที่อยู่ตรงฝาไปโดนซาลาเปานะคะ จะทำให้เนื้อมันแฉะนะ ว้าว ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน น่ากินไหม เดี๋ยวเราจะพักให้หายร้อนนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ น้ำได้แล้วนะคะนี่เราอบเป็นรอบที่2แล้วนะคะเรา หมายถึงว่าเรานึ่งรอบที่2แล้วนะซึ่งเรามันเล็กนะคะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะอบไป10นาทีเหมือนเดิมนะคะ เราจะอบจนกว่ามันจะเสร็จนะคะจนจะหมดที่เราทำไว้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ชุดที่2นะคะทุกคน สวยงามค่ะทุกคน โอเคค่ะ และนี่นะคะซาลาเปาที่เรานึ่งแล้วนะคะที่เราทำวันนี้นะคะ นุ่มๆฟูๆนะคะไส้แน่นๆเลยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ ใครๆก็ทำได้นะคะเดี๋ยวแพรจะแปะสูตรแล้วก็ ไส้ อะไรไว้ใต้คลิปนะคะถ้าใครสนใจก็เอาลองไปทำดูนะคะจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้หรือว่าทำให้ลูกหรือว่าคนในครอบครัวกินก็ได้นะคะทำง่ายๆไม่ต้องไปซื้อเขานะคะและอีกอย่างนะคะ ซาลาเปาแต่ละรอบที่เราทำนะคะอย่างใส่ช่องตู้เย็นธรรมดาก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ 4-5 วันก็อยู่ได้แต่ถ้าเราปล่อยให้เย็นแล้วก็ใส่ถุงแช่ฟรีซไว้อยู่ได้หลายเดือนนะคะเวลาเราจะเอามากินเราก็คลายให้มันคลายเย็นแล้วก็เอาไปนึ่งก็สามารถให้คนในครอบครัวกินเล่นได้นะคะเดี๋ยวแพรมาดูไส้กันนะคะว่าแน่นขนาดไหนนะคะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูไส้นะคะขนมปังนุ่มไหมคะทุกคนแบบมันนุ่มมากนะคะทุกคนเดี๋ยวแพรจะให้ดูไส้นะคะ จะฉีกให้ดูไส้นะคะ นี่นะคะ ว้าวไส้แน่นๆค่ะทุกคนอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ หอมด้วยนะคะทุกคนน่ากินค่ะอร่อยค่ะ ค่ะคลิปนี้แพรก็ได้มาบอกสูตรนะคะวิธีการทำซาลาเปาง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ชอบกินซาลาเปาเราก็จะได้เอาเวลาว่างๆมาทำก็ได้นะคะมันไม่ได้ยากนะคะง่ายๆนะคะ แพรก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากทำนะคะไม่มากก็น้อยนะคะงั้นคลิปนี้แพรไม่มีอะไรแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตามแพรรี่ให้ด้วยนะคะแพรเองจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะคะฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะงั้นคลิปนี้แพรไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเราพบกันใหม่ค่ะ